สวัสดีค่ะ วันนี้กลับพบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะในวันนี้พี่อ้อก็อยู่ที่บขสนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อก็จะพาเพื่อนๆมาดูบขสนครสวรรค์กันนะคะ เรามาถึงแล้วเราสามารถต่อรถไปไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราตามพี่อ้อไปดูกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นสถานี ของบขสนะคะ ก็จุดขายตั๋ว จำหน่ายใบเวลาให้กับ รถร่วมนะคะ ในเส้นทางต่างๆนะ แล้วก็ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปต่างจังหวัดขึ้นเหนือก็หรือเข้ากรุงเทพก็มาซื้อตั๋วในจุดนี้ได้เลยนะคะ มาสอบถามเวลาในจุดนี้ได้ อ่าเราเออเราเราอย่าลืมนะคะว่า เราสามารถจองตั๋วไปใต้ได้นะคะ ก็มีผู้โดยสารที่ถามพี่อ้อกันมาหลายคนเนาะคนขับรถนครสวรรค์นะคะ ถามอ่าคนขับรถตู้ล่ะเขาจะถามพี่อ้อมาว่า รถ หาดใหญ่มีไหมคะพี่อ้อตอนนี้อยู่ไหนพี่อ้อเขาบอกตอนนี้อยู่ไหน ยังอยู่นครสวรรค์อ๋อรีบไปซื้อตั๋วที่ท่าได้เลย จะได้มีที่นั่งนะคะ ผู้โดยสารที่จะต่อรถลงใต้ สามารถซื้อตั๋วได้ที่นี่ก่อนเที่ยงนะ ถ้าหลังเที่ยงแล้วอ่ะมันจะเสี่ยงกับการไปไม่ทันนะคะ นี่เลยจ้ะเนี่ยเราจะซื้อตั๋วออนไลน์ได้ ทั่วประเทศนะคะ หรือไม่ที่จองตั๋วแล้วก็สามารถมาแลกตั๋วตรงนี้ได้เลยนะ แลกตั๋วได้ที่ จุดจำหน่ายตั๋วแล้วก็ จำหน่ายใบเวลาของสถานีทุกทุกจังหวัดนะคะ สามารถแลกตั๋วได้นะที่จองในแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ อ่าสถานีเราก็จะอยู่ด้านหลังตึก ด้านหลังตึกของบขสนครสวรรค์นะคะ ก็จะมีตัวหนังสือใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปดูในสถานีกันนะคะ ว่ามีรถต่อไปไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้พี่อ้อก็จะพาไปดูในบขสนะคะ ว่าเขาเรียกที่ศูนย์เนาะนครสวรรค์จะเรียกว่าศูนย์นครสวรรค์ใช่ไหม มันจะเรียกต่างๆกันนะ ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เรียกอาเขตเนาะ เออ เราก็มีรถต่อไปไหนมั่งนะคะ ถ้าเราถึงนครสวรรค์แล้วเนาะอันนี้ยังมีวิ่งไหมอะ
ก็รถอุทัยไง
ฮะ
รถอุทัยเข้า
อ๋อรถอุทัยเขาแก้วพยุหะอะไรเงี้ยนะ
อันนี้ของบขส
นี่ของบขส อันนี้หนองฉาง
น้องฉางทับทัน
นี่เหรอ นี่เลยจอดอยู่ตรงไหนบ้างเราก็ได้เห็นเนาะ ไอ้รถพี่โลกเราไม่ต้องไปดูหรอกเนาะเหนื่อยใจ แล้วเราก็เข้าไปดูนะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำอยู่ข้างท้าย ห้องน้ำห้องน้ำเสียกี่บาท ห้าบาทนะ ห้าบาท อืม จะมี มีไปพิษโลกอ๋อรถรถเข้าจากกรุงเทพเนาะ นี่ก็ไปไหน สมอทอดสมอทอดอ๋อสมอทอดเพชรบูรณ์ใช่ไหม ก็ไปอุทัยนครสวรรค์อุทัย รถตะพานหินชุมแสงตะพานหิน อ๋อมันเป็นรถจังหวัดอะเนาะมันก็มีเยอะใช่ไหม แต่รถรถตู้นี่ก็หลายหลายวินอยู่เนาะข้างนอกก็มีเนาะ เชียงใหม่สุพรรณบุรี อ๋อมันมันเชียงใหม่กับสุพรรณมันไม่ใช่ว่ารถเชียงใหม่สุพรรณนะคะมันเป็น แบ่งกันเข้าเนาะเชียงใหม่ช่องหนึ่งสุพรรณเชียงใหม่ก็คือรถที่ขึ้นมาจากกรุงเทพเนาะ ใช่ไหม พิษณุโลกโคราชเชียงรายเข้าตรงนี้
เล่นรถตอนทีด้วย
เออยังไม่เข้าเลยเนี่ย เออรถตะคีอยู่ไหนอะต้องเข้าตรงไหนฝั่งนู้นป่ะ
ฝั่งนี้ ตะคีฝั่ง
นะคะ
นู่นไง ช่องแรก
เออยังไม่มาเลยอะ หนุ่มนครสวรรค์ นี่รถไปนครสวรรค์กรุงเทพนะคะ ก็มาหาอะไรกินแถวนี้ไง ฮะ
ตาทีไม่มีของกิน
เลยมาสิ นี่อันนี้ก็บ้านเราก็เลยมารีวิวบขสซะเลย
กี่โมงสี่โมง
นะ
ตะคีสี่โมง
โอ้ รถไปกรุงเทพสายเก้าห้า มีรถอะไรมั่งเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะไป ไม่ต้องรับตัดสายทิ้งไป จะเดน้อย อันนี้ที่จ่ายตังค์ใช่ไหม อ้าวทำไมห้องน้ำบริการฟรีด้านหลังห้องตำรวจ
นี่
จะมีใช่ไหมไหนอะห้องน้ำบริการฟรีอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้
ตรงช่องนี้
ตรงข้างหลังนู้นเสียตังค์แต่อันนี้บริการฟรีใช่ป่ะอ๋อเราก็ไปดูห้องน้ำบริการฟรีก่อนเนาะ มันจะมีห้องน้ำบริการฟรีอยู่ ไหนนะอ๋อตรงนี้ นั่งรถเก๋งมากับเพื่อนเลยมามันจะเข้าไปส่งตะคีคุยกับนี่เลยเลยมาเลย เลยเฉื่อยชีวิต ก็
นี่ช่องขายตั๋ว
จะขึ้นเหนือมันก็มีหลายบริษัทเนาะห้องจำหน่ายตั๋วใช่ไหม ช่วงตรงกลางๆมันก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วหลายบริษัทเราจะไปไหนเราก็ มาเดินดูได้เลยนะคะเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวเราก็ไปดู อันนี้คืออะไรเนี่ยมาจากไหนอะ ภูเก็ตเชียงใหม่คืออะไร
ไอ้นี้ไงเพชรประเสริฐ
อ๋อ วิ่งยาวใช่ไหม
ใช่
อ๋อเราก็จะมีรถภูเก็ตเชียงใหม่ด้วยเดี๋ยวเราก็ขายตั๋วตรงไหนอะนุช เดี๋ยวเราไปถามเวลาด้วยนะ รถภูเก็ตเชียงใหม่ เนาะมันวิ่งเส้นไหนมั่งมันก็ต้องวิ่งเส้นยาวเหมือนกับรถเราอะเนาะไปเชียงใหม่อะเนาะ ก็ไม่มีหลายเส้นทางนะคะอันนี้
แต่หนูไม่รู้ว่าช่องไหน
อืม ก็มี
อันนี้เพชรบูรณ์
เออมีคอนหวานเพชรบูรณ์อันนี้ไปกำแพง นครสวรรค์กำแพงนครสวรรค์เขื่อนใช่ไหม อ๋อแต่ถ้ารถ รถยาวต้องอยู่ฝั่งโน้นอันนี้รถสายสั้นใช่ไหม ปกสูงพิจิตรเป็นรถเป็นรถ
รถตู้
เป็นรถตู้เนาะ มันก็จะมีรถต่อไปในหลายเส้นทางนะคะ นี่ก็มีอ่ะรถอะไรเนี่ย แม่สอด รังสิตพัทยาตราด แม่สอดรังสิตพัทยาตราดอ๋อมันจะมีรถ
ของเพชรประเสริฐ
เพชรประเสริฐจากแม่สอด แม่สอดไปตราดเลยใช่ไหมยังมีวิ่งอยู่ไหม
มี
อืม เออเดี๋ยววันหลังให้เอฟมารีวิวให้มันก็ไม่เขินก็มันเขินอะไร
มันเขิน
อ่าแล้วนี้เขาขายตั๋วรถแหละ
อันนี้รถลาดยาว
อ๋อก็ห้วยทรายลานกระบือเนี่ยเหรอ สลกบาท ก็จะเป็นรถตู้ส่วนมากสายสั้นจะเป็นรถตู้หมดแล้วเนาะ นี่อาจารย์ ก็ ในส่วนของบขสนะคะบขสนครสวรรค์หรือที่คนนครสวรรค์เรียกที่ศูนย์ท่ารถ ศูนย์ท่ารถมันก็จะไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่า โอเค เดี๋ยวเราก็ วนมาอ๋อเห็นหน้าพี่นุช เห็นหน้าพี่ป่ะ
อ่าเห็น
ไกลหน่อย ในวันนี้เราในวันนี้พี่อ้อก็พามาเที่ยวที่บขสนครสวรรค์นะคะเราก็ได้รู้ในเส้นทางนครสวรรค์เนาะว่ามาถึงนครสวรรค์แล้วเราจะต่อรถไปไหนได้บ้าง ใครที่จะถามว่ามาต่อมาต่อรถที่นครสวรรค์ได้หมดกี่โมงก็ถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อถามพี่นุชให้ได้เนาะเดี๋ยวพี่นุชเขาก็จะมีข้อมูลที่บขสนครสวรรค์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปพี่อ้อแล้วก็ ชอบคลิปที่พี่อ้อทำ อ่าเรื่องแนะนำรถในเส้นทางไหนๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะจะได้รู้ข้อมูลต่างๆในการเดินทางเนาะจะได้ไม่ ไม่หลงในการเดินทางนะคะไม่ค่อยเขวนะเวลาเดินไปทางไปถึงหมอชิดแล้วเราจะได้ต่อรถถูกเลยก็อย่าลืมนะคะ อ่า ตั๋วบขสเราสามารถไปจองได้ที่ตรงจุดขายตั๋วนครสวรรค์นะคะ เราจะขึ้นเหนือลงใต้
แล้วก็ช่องนี้
อ๋อ ตรงนี้ก็ได้นะคะ จะขึ้นเหนือลงใต้แล้วก็เราก็สามารถจองตั๋วได้ทั่วประเทศนะคะ ก่อนเดินทางนะ ก่อนเดินทางจะไปใต้อ่ะ ก่อนเที่ยงอ่ะ เราไปจองตั๋วไว้ก่อนเลย เราจะได้มีที่นั่งนะคะ ไปถึงหมอชิตเราจะได้ไม่ต้องซื้อตั๋ว เพราะเราซื้อตั๋วจากนครสวรรค์ไปแล้วเนาะ คนนครสวรรค์เดินทางลงใต้เยอะนะคะ จะได้รู้ข้อมูลว่าเราสามารถจองตั๋วได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันนะ อย่าลืมนะคะ ว่าเพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะคะ ติดตามกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ